สวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวเที่ยงกันค่ะ มาถึงปุ๊บก็สั่งเลยของโปรดส้มตำปลาร้า น้ำปลาร้านัวนัวน้ำปลาร้านัวนัวเส้นมะละกอก็กรอบ อือหือ แซ่บเวอร์แล้วก็สั่งข้าวกระเพราคอหมูย่างไข่ดาว อืมน่ากินที่สุด ของสแนปก็จะเป็นข้าวกะเพราหมูสับไข่ดาวเหมือนกัน น่ากินมาก อร่อยแซ่บ มาครบแล้วก็ลุยเลยสิจ๊ะ จะรออะไร ก่อนกินจะต้องแยกไข่ก่อนนะ พี่แนบจะไม่กินไข่แดง ส่วนน้องหนูก็ไม่กินไข่ขาว เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่งไข่กันก่อนจ้า ตักไข่ขาวให้พี่แนบก่อนเลย เอาไปให้หมด โอเคมันเริ่มซอยกันเลย ตามด้วยส้มตำน้ำปลาร้านัวๆเข้าปากอีกหนึ่งกรูปโอ้ยแค่นี้ก็ฟินเวอร์ ใครชอบกินแบบนี้บ้าง กินข้าวกับส้มตำน้ำปลาร้าอร่อยเวอร์ มันแซ่บมากจนน้ำตาไหล คือปากรับรสไม่ไหวแล้วนะ แต่ใจสู้เวอร์ อร่อยจริงแซ่บจริง เผ็ดใจจะขาดแต่ปากก็บอกว่าต้องสู้ ตัดความเผ็ดด้วยเป๊ปซี่ซะหน่อย อ้ายชื่นใจ พี่นับไม่กินเผ็ดนะ แต่สู้มาก โค้กไปสามขวดแล้วจ้าใจมันสู้เหมือนกันเลยอะ <laughs> เรื่องกินนี่ไม่ถอยพอกัน ให้ดูความแซ่บความนัวอีกที ขอสั่งคอหมูย่างมาดับความแซ่บซะหน่อย จุ่มน้ำจิ้มมะขาม อือหือพากเองแล้วก็อยากกินอีก ช่วยตัดความแซ่บได้ดีเลย
อิ่มไม่ไหวแล้วทั้งเผ็ดทั้งแซ่บเลยค่ะนางเมีย
เขาก็ไม่ไหวแล้วค่ะ อิ่มมากเลย อิ่มแล้วกลับบ้านดีกว่า ร้านมานัวอยู่ตรงเทศบาลแปดพิกัดมหาชัย ไปเลยวิว